สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับโกอีฟ พาเลาะ วันนี้โกอีฟจะพาไปดูนา เห็นว่าน้ำท่วม เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกแรงตั้งแต่5 โมงเย็น จนถึง2 ทุ่ม ถึงได้หยุด ฝนตกแรงมากครับเมื่อวานนี้ ก็เดี๋ยวจะพาไปกับ พร้อมๆกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโกอีฟจะได้ ทำคลิปดีๆ ให้กับ FC ต่อๆไปนะครับผม ฝากด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้โกอีฟมากับผู้จัดการ ที่บ้าน <laughs> มาดูข้าวในนา เป็นยังไง แต่ตอนนี้น้ำท่วม ทั้งสองฝั่งเลยฮะ นี่ น้ำฝนเมื่อคืนแรงมากครับ ทั้งแรงแล้วก็ตกนาน ตกตั้งแต่ 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นของเมื่อวานถึงประมาณเกือบ2 ทุ่ม ตกแรงหนักๆอยู่พัก ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ตก แต่ที่ไหนได้พอตกเย็นแค่นั้น ฝนแรงจัด บรรยากาศเช้าๆครับบรรยากาศดี อ่ะ
ตอนนี้น้ำเต็มทุ่งนาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังว่าจะท่วมไหม
ด้านหลังเรามีอยู่ที่หนึ่งนะฮะไม่ใช่ที่อีกวิ่งหนึ่ง วิ่งเล็กๆ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูสวนด้วยไหมผู้จัดการ
ในสวนน้ำจะท่วมหรือเปล่า
ไปดูสวนก่อนใช่ไหม หรือไปนาก่อน อ้าวไป บรรยากาศในสวนจะเงียบมากครับทั้งนาทั้งสวนจะเงียบ มีแต่หมากับไก่ <laughs>
ถือว่าได้อยู่ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังได้อยู่ เพราะว่าก็ ต้นค่อนข้างที่จะได้ แต่ข้างหน้าอีกบิ่งยาว ข้าวก็ จะต่ำหน่อยบิ่ง สภาพ จากที่ว่าคันนาสูงๆ ตอนนี้คันนาเหลือแค่นี้ครับ คันนากลายเป็นคันนาเตี้ยไปเลย <laughs>
น้ำเต็มไปหมด
ด้านหลังใช่ไหมครับตอนนี้
แต่ด้านหลังมันจะสวย
อ๋อ ด้านหลังสุดใช่ไหม
ด้านหลังสุดข้าวจะโตกว่าชาวบ้านเขา น้ำเยอะเหมือนกันนะแต่โอเคอะได้ โอเค ถือว่าใช้ได้อันนี้ แปลงนี้ผ่าน
แปลงนี้ผ่านใช่ไหม
แปลงนี้ผ่าน
แต่มันยาวกว่าเพื่อนนะ
ใช่มันยาวกว่าเพื่อน แปลงนี้ผ่านได้ ได้น้ำได้เนื้ออยู่อันเนี้ย
บิ่งนี้เป็นบิ่งด้านหลังฮะ ติดกับขอบสระ นี่ก็โอเคโอ้ เอา
ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่สวนต่อ
เริ่ม ไปเราตามผู้จัดการไปชมสวนต่อฮะ ว่าน้ำ จะขนาดไหนแล้วปลาจะออกไหม เพราะว่าที่ตรงนี้นี่โกอีฟตั้งใจว่า สักหน้าหนาว หน้าหนาว จะให้มาตั้งแคมป์นะฮะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยว อีกอย่างมันมีที่พอจะตั้งแคมป์ได้ ก็เดี๋ยว ช่วงข้าวตั้งท้องก็เริ่มเย็นๆมา ก็จะให้ใครมาตั้งพี่น้องท่านไหนท่านจะ อยากไปที่อื่นแต่ไปไม่ได้เป็นไกลน้ำมันแพง ก็มาตั้งแคมป์ที่ นาโกอีฟได้นะครับผม ก็เรียนเชิญไว้ก่อน ถึงเวลาก็ค่อยว่ากันครับ
ที่สวนเล็กๆของเราอะนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราพาไปดูกันน้ำในคลองก่อนว่า มันจะได้เยอะขนาดไหนท่วม โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ มาดูมาดู
โอ้ น้ำเยอะนะครับ เมื่อวานโกอีฟมาให้อาหารปลายังต่ำมาก แต่ดูนะตอนนี้ครับ ณ ตอนนี้
โอ้โห
น้ำในคลองโกอีฟ เกือบปริ่มแล้วฮะปริ่มแล้ว
เต็มเกือบถึงตลิ่ง
เกือบขึ้นตลิ่ง เมื่อปีที่แล้ว น้ำในตลิ่งท่วม ตกหนักๆ คาดว่าตกอีกสักรอบหนึ่งนี่ไม่น่ารอด โอ้ แต่ในตลิ่งตรงกลางสวน น้ำก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย น้ำในตลิ่งในสวนฮะ
นี่นะเป็นส่วนที่เราตั้งใจว่าจะทำ ไว้ใช้ หลังเกษียณ อันนี้จะเป็นมะม่วงทั้งแถบ
พูดไป
ส่วนอันนี้จะเป็นหมาก อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ 20 วัน
ไม่
แต่โอเคนะถือว่า
สิบ
ส่วนอันนี้จะเป็น
ส้ม
ส้มโอ
จะเป็นส้มโอแดงเวียดนามแล้วก็ ส้มโอทับทิมสยามนะฮะ ส่วนตรงข้างมันก็จะมีมั่งที่ล้มหายตายจาก อยู่ รอดก็เลี้ยง <laughs> รอดก็เลี้ยงจากก็นะเดี๋ยวซ่อมครับ ทางนี้ก็ฝั่งข้างหลังเดี๋ยวให้ดูฝั่งข้างหลังนะฮะ ฝั่งข้างหลังเป็นอะไรครับ
ส่วนอันนี้นะจะจี
พาไปดูลิ้นจี่นะฮะ ปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ปีที่ 4ไหม
ปีที่3 ครับผม
ปีที่ 3
ปีนี้เป็นปีที่3แต่ถามว่า หน่วยหรือยังบางคนจะสงสัยนะฮะต้นขนาดนี้เมื่อปีที่แล้วหน่วยแล้วครับ <laughs> ให้ลูกให้ผลแล้ว แต่ก็พยายาม เด็ดออกเพราะว่าต้นเขายังเล็กแต่ปีนี้แรงจัดฮะโตไวจัด ปีนี้ก็จะปล่อย เพราะว่าท่วมหัวผู้จัดการแล้วฮะตอนนี้ <laughs> ผู้จัดการเตี้ยกว่าต้นลิ้นจี่แล้ว ก็มีประมาณ30ต้นฮะมีน้อยแต่เดี๋ยวข้างหลังก็เราจะซ่อมเพิ่ม ข้างหลังก็หลุดไปหลายต้น ก็มีมั่งครับอย่าท้อครับ วันนี้ก็พามาเลาะ เรื่องเล็กๆ แต่
ส่วนอันนี้จะเป็นคลองด้านหลังมันจะเป็ เป็นตัว L มาจากด้านหน้าเนาะเพื่อรองรับน้ำที่อยู่ในสวน
เชื่อมต่อจากข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้เชื่อมต่อมาจากด้านหน้า เต็มแล้วครับ
แล้วในคลองมีปลาไหม
ตอนนี้มีปลานิลปลาทับทิม ปลาอะไรมากผมรู้จำไม่ได้เรารู้จำได้แค่2ตัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูปลา สระด้านหลัง นะ
สระด้านหลังใหญ่ไหมครับ
ก็พอประมาณอ่ะนะ
มีปลาไหมตรงนั้น
มี
ดูสภาพผู้จัดการนะฮะ ยังไม่อาบน้ำ <laughs> อยากให้เห็นว่า น้ำเราสมบูรณ์แค่ไหนวันนี้ หลังจากที่ฝนฟ้ากระหน่ำลงมา โอ้ โอ้
ใช่ได้ใช่ได้
ตอนนี้น้ำในสระ เยอะมากครับ ขนาดไม่มีทาง ไม่มีที่ไหลเข้านะ รับน้ำฝนอย่างเดียวครับตรงนี้เพราะว่าเราจะไม่เอาน้ำลง มีปัญหาแล้วก็ห่วงว่าปลาข้างใน จะแย่ถ้าเจอน้ำบาดาลก็เลยไม่สูบน้ำเข้านะฮะ ก็เลยเอา น้ำฝนอย่างเดียว นะครับ
กล้วยเราน่ารักมากเลยอ่ะ เก๋แล้ว
กระท่อมน้อยฮะเอาไว้เป็นโรงไฟฟ้า อ่ะผู้จัดการปิดคลิปหน่อยครับ ฝากช่องหน่อยไหม
ยังไงก็ฝากกล้องช่องด้วยนะคะ ช่องนี้นะ ช่องโกอีพาเลาะนะคะ เดี๋ยว EP หน้า เราจะพาไปเก็บเห็ดกัน
เก็บเห็ดที่ไหนเกริ่นได้ไหม
ที่เขาปลายบัตร
โอ้ไผ่เขาไปบัตรเป็นยังไงโกอีฟก็ยังไม่เคยไปนะเดี๋ยวเราไปพร้อมกัน
เดี๋ยว เราจะพากันไปพรุ่งนี้
โอเค
โอเค แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ และก่อนจากกันไป ขอรบกวนพี่ๆน้องๆ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้โกอีฟเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไป และรักษาสุขภาพให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับสวัสดีครับผม